มาเบิ่งเนี่ยพี่น้อง พี่ใหม่ตำหมากหุ่งพี่น้อง พี่ใหม่ตำแล้วเรียบร้อยตอนตำพี่ใหม่บ่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ มันเฮ็ดหลายแนวพี่น้อง ทั้งต้มข้าวปุ้นแหน่ อันนี้อันนี้แหนมเมี่ยงเมี่ยงคำอันลูกพี่อิ๋วเฮ็ดให้กิน ขอบคุณลูกพี่อิ๋วหลายๆเด้อจ้ะที่เฮ็ดมาฝากลูกน้องแซ่บหลาย นี่จ้ะเมี่ยงคำอันนี้ อันนี้ อันนี้น้ำจิ้มเมี่ยงคำอันนี้ใบชะพลูพี่น้อง พี่ใหม่ก็มีกุ้งมื้อวานนี้ไปทะเลไปซื้อไปซื้อกุ้งอันนี้มาพี่น้อง ไปเอ่อเวเวแมน อันนี้กุ้งน้องวิให้มานะคะ ขอบคุณน้องวิหลาย ๆ เด้อนะ เห็นบ่พี่น้อง ผักก็บ่มีหยังหลายจะมีผักชีน้องสาวให้มานี่ก็ได้พี่น้อง ส้มตำนะคะ ส้มตำใส่มะกอก ใส่กะปิ ใส่ตอนปลาแดกมึงสิหาตอนปลาแดกให้พี่น้องเบิ่ง ตอนปลาแดกเด้อพี่น้องโพดโพงโม่งแตงตอนปลาแดกข่อย อืมหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมตอนปลาแดก กินคักๆมาเด้อมากินนำพี่ใหม่เด้อทุกคน น้ำเปล่าเด้อจ้ะอันนี้น้ำเปล่า ขี้คร้านตะแกะกุ้งตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันแซ่บพี่น้องถ้าสดๆน่ะ แช่แข็งก็มีจ้ะแช่แข็งพี่น้อยซื้อซื้อ ซื้อมาฝากสองกิโลพี่น้องแช่แข็ง แช่แข็งเดี๋ยวบัดนั้นอัน แช่แข็งอันจั่งกินทีหลัง แต่ว่าอันนี้มันมันสดเราต้องกินให้เบิดซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าพี่ใหม่ซื้อมามื้อวานนี้ ก็เลยแวะไปนอนบ้านน้องสาวมื้อวานนี้บ่ฮอดเรือนพี่น้องไปหลังจากไปเที่ยวทะเลแล้วก็ แวะไปนอนบ้านน้องสาวเห็นบ่เมี่ยงคำน้ำจิ้มเมี่ยงคำ มีผักชีมะเขือกะหล่ำแค่นี้แหละพี่น้อง เมี่ยงคำเมี่ยงคำนะคะแซ่บๆนำกัน มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยลืมลืมลืมแคบหมูพี่น้อง แคบหมูสิเอามาอันนั้นทีหลัง ขอบคุณค่ะแซ่บๆนำกันเด้อ บ๊ายบาย